นี่ละสาเหตุที่อยากให้กฎประเทศไทยออกกฎหมายคุ้มครองแรงงานคนแก่ <laughs> คนแก่ผู้ขยันกำลังยู้รถใส่แรงงานคนแก่เอาสู้สู้พูดอะยกมือที่ลี่ <laughs> แต่ว่าแก่กับแก่นี่ซื่อๆว่าแต่ว่าในใจโอ้ยคันแม่นผู้สาววังหาคนนี่อยู่กับบ่หนักว่าซั่นเราว่าสู้ได้อยู่ว่าซั่นสู้ได้สู้ได้บ่ว่าแต่อยู่เด้อให้อุ้มก็อุ้มได้ว่าซั่นเราว่าสำหรับผู้อยู่รถนี่ก็ได้ว่าแต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะใจทอผู้ทอผาซอยเวียกเราดีซอยหวีเราเครียดตัวผู้ยิ่งก็ได้ใครขันอยู่ขันซอยเวียกใครอยู่ขันซอยอันเวียกเราดีซอยหวีเครียด <laughs> อ้าวเล่นกับลูกกับหลานยังมีความสุขใจสุขใจภายในที่ไม่มองใครเห็นสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจอยู่กับความบริสุทธิ์อันแท้จริงของพ่อตากับหลานอยู่นับกัน เล่นกันหยอกกันไปจากน้อยพ่อตาก็สิให้หลานอยู่เด้อบ่าเมาเราให้หลานอยู่อันคันว่าอุ้มหลานว่าซั่นก็หากใส่หัวหลาน